เฮ้ยจูนี่ แกมาทำงานแต่เช้าเลยว่ะ
แหมแกนี่มันเลย8:30แล้วนะ
ขอให้สนุกการทำงานนะ อะไรนะครับ
เอกสารด่วนให้ผอ
อ๋อครับครับครับเอาไว้ตรงนั้นเลย แล้ว
สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยไหมคะ
มาส่งเอกสารด่วนให้ผอค่ะ
ค่ะ ดิฉันจะรีบนำส่งให้ผอเลยนะคะ นั่งรอสักครู่นะคะ
ขอโทษค่ะมารับเอกสารวิชาการค่ะ ขอโทษค่ะมารับเอกสารค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยไหมคะ
พอดีมารับเอกสารวิชาการเรื่องการประเมินผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันประสานให้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ อ๋อครับเรื่องจูนเหรอครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ อ๋อน้องจูนี่เหรอครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับอ๋อน้องจูนี่ใช่ไหมครับอ๋อน้องจูนี่ใช่ไหมครับนี่ผอว่าแมีตรงนี้ต้องปรับนิดนึงนะ
อ๋อได้เลยค่ะผอ
ใช่แต่โดยรวมแล้วก็โอเคแล้วก็ฝากแท็กด้วยนะครับโอเคนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะไปปรับให้นะคะผอค่ะ
ใช่ทำดีมากเลยนะครับแท็กด้วยนะครับสวัสดีครับได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปปรับให้ค่ะ
อ้าวจูนี่ ตบมือเลยนะวันนี้ทำงานได้ดีมากๆเลย
ขอบคุณค่ะผอ ดิฉันเพียงทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ
รู้ไหมว่าวันนี้ มีคนโทรมาหาผอหลายคนแล้วเหมือนกันเขาให้ feedback กับผอว่าจูนี่ทำงานได้ดีมากเลยนะแล้วก็ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ให้บริการเขาได้ดีมากๆเลย
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วนี่แหละคือภาพลักษณ์ขององค์กรอะไรกันแน่นะเนี่ยที่ทำให้ทุกคนน่ะประทับใจในตัวจูนี่เนี่ย
ดิฉันเพียงทำหน้าที่ของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ให้บริการกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
นี่แหละคือ Service Mind แล้วก็จรรยาบรรณในการทำงานเยี่ยมมากๆเลยเก่งมากเลยจูนี่
อุ๊ยขอบคุณค่ะผอ
สงสัยเราต้องปรับปรุงตัวเราแล้ว